รื่องมือที่ใช้ในการทำงานช่างเป็นสิ่งจำเป็น เพราะจะทำให้ช่างทำงานหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น เราสามารถแบ่งเครื่องมือช่างออกตามลักษณะการใช้งานได้ดังนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการตัด เครื่องมือที่ใช้ในการตอก เครื่องมือที่ใช้ในการขันเกลียว เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัด และเครื่องมือที่ใช้ในการคีบ เครื่องมือที่ใช้ในการตัดหรือผ่าวัสดุให้แยกออกจากกัน เช่น เลื่อยลันดา เลื่อยคันธนู กรรไกร มีดคัตเตอร์ เลื่อยลันดา ใช้ได้ทั้งตัดและงานโกรกไม้ ฟันเลื่อยที่ค่อนข้างถี่ มักจะใช้สำหรับตัดขวางเนื้อไม้ เพื่อให้เกิดรอยตัดที่เรียบ ส่วนฟันเลื่อยหยาบสามารถตัดได้อย่างรวดเร็ว เลื่อยคันธนู เป็นเลื่อยที่มีลักษณะคล้ายคันธนู เหมาะสำหรับใช้เลื่อยตัดกิ่งไม้ ทั้งไม้สดและแห้ง หรือตัดไม้เป็นท่อนๆ คัตเตอร์ คัตเตอร์มีขนาดเล็กที่มีไว้สำหรับตัด กรีด ใบมีดบาง เลื่อนออกจากด้ามที่ครอบอยู่ หลังจากใช้งานเสร็จ ควรเลื่อนเก็บใบมีดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ กรรไกร เป็นเครื่องมือสำหรับตัดสิ่งของขนาดบางและไม่แข็งจนเกินไป เช่น ผม กระดาษ ผ้า เครื่องมือที่ใช้ในการตอก เช่น ค้อนหัวกลม ค้อนไม้ ค้อนหัวหงอน ค้อนหงอน เป็นค้อนที่ใช้สำหรับตอก ส่วนปลายของค้อนหงอนใช้ถอนตะปูได้ นอกจากนี้ยังใช้ค้อนหงอนในการตอกสิ่ว และตอกไม้ เวลาทำโครงร่างได้อีกด้วย ค้อนหัวกลม ค้อนหัวกลมจะมีหน้าเรียบ ส่วนหน้าตัดจะมีลักษณะกลม ผิวนูน โค้งเล็กน้อย ใช้งานได้ทั้งสองหน้า ค้อนหัวกลมจะถูกใช้ในงานเคาะขึ้นรูป และย้ำหมุดทั่วไป ค้อนไม้ หัวค้อนทำจากไม้เนื้อแข็ง ซึ่งอาจเป็นแท่งกลมตัน หรือเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ใช้สำหรับเคาะ ดัด ตีวัสดุ หรือโลหะที่มีผิวอ่อน ค้อนช่างไฟ ใช้ในพื้นที่แคบ สำหรับตอกกิ๊บไฟ ฝังพุก เดินสายไฟ เครื่องมือช่างที่ใช้ในการขันเกลียว เช่น ไขควง ประแจปากตาย ประแจเลื่อน ไขควง เป็นเครื่องมือสำหรับใช้คลายและขันน็อต สกรูต่างๆ ประแจปากตาย มีปลายทั้งสองด้าน มีลักษณะเป็นรูปตัวยู ซึ่งมีขนาดไม่เท่ากัน ประแจชนิดนี้เหมาะกับงานในที่แคบ ประแจเลื่อน ประแจเลื่อนสามารถปรับได้ มักใช้เพื่อคลายเกลียว หรือขันน็อตอุปกรณ์ประปา เช่น ข้อศอก ท่อ และก๊อกน้ำ เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะ เป็นเครื่องมือที่ทำให้ชิ้นงานเกิดเป็นรูที่มีความเที่ยงตรง เช่น สิ่ว เหล็กแหลม สว่านมือหมุน สว่านไฟฟ้า สิ่ว สิ่วมักใช้บนพื้นผิวไม้ โดยใช้การตัดแบบปอก การปอกเป็นวิธีที่เราใช้ในการขจัดระดับไม้ทีละน้อย เหล็กแหลม เหล็กแหลมใช้สำหรับเจาะรูวัสดุบางๆ ไม่หนา เช่น หนัง กระดาษ ผ้า สว่าน สว่านเป็นเครื่องมือช่างสำหรับงานเจาะ เจาะไม้ เจาะเหล็ก ขันสกรู ยิงฝ้า และงานซ่อมแซมทั่วไป เครื่องมือที่ใช้ในการวัด เครื่องมือที่ใช้ในการวัดใช้เพื่อบอกระยะหรือขนาดในการกำหนดตำแหน่ง ตรวจสอบระยะหรือขนาดความกว้าง ความยาว ความสูง หรือความหนาของวัสดุ ชิ้นงาน เช่น ระดับน้ำ ตลับเมตร ไม้บรรทัด ฉาก ไม้บรรทัด อาจทำมาจากพลาสติก ไม้ อลูมิเนียม หรือเหล็ก ใช้ในการวัดความยาว ฉากวัด ฉากใช้สำหรับกำหนดมุม กำหนดมุมฉาก นอกจากนี้ยังมีสเกลวัดระยะที่พิมพ์บนความยาวด้านข้างสองด้านของอุปกรณ์ ตลับเมตร ใช้สำหรับวัดความยาว มีสปริงที่ทำให้เทปสามารถหดกลับและพับม้วนเก็บได้ ระดับน้ำ เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้ในการวัดความลาดเอียงของพื้นที่ โดยสามารถวัดระดับได้ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง เครื่องมือที่ใช้ในการคีบ เครื่องมือที่ใช้ในการคีบ จับ ตัด ดัด งอโค้ง ได้แก่คีมชนิดต่างๆ เช่น คีมปากแหลม คีมปากจิ้งจก คีมปากนกแก้ว คีมล็อก คีมปากจิ้งจก เป็นคีมที่สามารถจับบิด งอ และตัดลวดได้ดี คีมปากนกแก้ว ใช้สำหรับตัดปลายโลหะ ใช้หนีบ บิดลวด และตัดลวด หรือถอนตะปูออกจากไม้ คีมล็อก ใช้ล็อกหรือจับยึด หรือบิด ปากคีมสามารถปรับขยาย หรือล็อกให้แน่นได้